สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้าที่เขามารับชมแนวทางเลยกะ มาเป็นกำลังใจให้กับเอจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้า วันที่แนวทางของวันที่9เดือน11จากพฤศจิกา2567เนาะจะเป็นแนวทางของวันเสาร์จะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้เนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่9มื้อนี้กะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า ผลแนวทางของวันที่8จะสำหรับฮานอยมัดรวม สำหรับน้อยมัดรวมวันที่8จะเด่นไปที่08วิ่งลูดจะสำหรับชุดเด่น สำหรับผลจะน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ3ตัวบนคือ156พลาดไปจะ2ตัวล่างรอบเฉพาะกิจคือ8 08จ้าสำหรับ08คู่เด่นมาเลยเนาะคู่เด่นนอนมาเลยจะเด่น0รูด0มาเด่น8วิ่งรูด8มาจับคู่เขา80จ้าตัวเน้นเต็มๆรอบแรกเฉพาะกิจล่างจ้าสำหรับรอบพิเศษจ้า375โอ้โหชุดกันของเราจับคู่ต่ำไปเนาะ71กับ70มา75จ้ะ2ตัวล่างรอบพิเศษจะ40 40เข่าชุดเด่นเต็มๆจ้ะ04มาตัวเน้นเต็มๆเด่น0รูด0มา รอบปกติจะ543โอ้โห ผ่านไปจะ2ตัวล่าง16ของเฮามี1771เนาะเข้ามา16สำหรับรอบปกติผ่านไปสำหรับ4ชุดการแอคจอยมี48กับ41เข้ามา43จ้ะ สำหรับรอบ VIP จะ065ตัวเดิมโอ้โหรอบเฉพาะกิจมา56รอบเฉพาะกิจมา156รอบ VIP มา065โอ้โห สำหรับ2ตัวล่าง VIP คือ04สำหรับ04มาแบบนี้ถือว่าปังจาก04รอบ VIP มาตรงๆจากตัวเดิม เด่น04นี่คือมาตรงๆรอบ VIP เนาะสำหรับรอบพิเศษนี่มาตัวกลับเนาะจ้ะตัวเน้นเต็มๆจะเด่น0รูด0มา สำหรับสุด3ตัวพลาดไปจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาเข่า3น้อยเนาะมื้อนี้เนาะจะเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ VIP จะโอ้โหพลาดแค่ รอบปกติครบ4น้อยจ้าโอ้ปัง ตามนี้เลยจะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจ วางแนวทางจ้าสำหรับแนวทางวันศุกร์ถือว่าปัง แนวทางหวยลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรเนาะมีสูตรเดิมมัดมีสูตรเดิมเนาะจะเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วก็สูตร ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวถือว่าปังจะมา2สูตรเต็มๆเข้าตัวได้แบบใดนี่ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะส่วนผลสรุปก็คือรอสรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางวันจันทร์จะเจอกันวันจันทร์จะสำหรับลาวพัฒนาจ้ะหาก่อนสิไปรับชมหรือว่าถ้าพี่น้อง FC จะได้ที่เขามารับชมใหม่ๆนอกจากถามบ่อยากพลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับเลขเบิร์ดเมื่อวานนี่เนาะฮานอยของเฮาก็พลาดไปนอกจากอย่างเมื่อวานแอดจอยบอกว่าชนแค่หาถือว่าชนหน่อยเนาะสำหรับเลขเบิ้ล มื้อนี้แนวทางติดเบิ้ลอยู่เด้อจัดแนวทางแต่ว่า ฮานอยนี่เบิ้ลบ่มาหลายวันแล้วเนาะ มื้อนี้เลขชนกันอยู่ที่00กับ11จะสำหรับสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็พิจารณาเบิ่งได้จะเบิ้ลบ่มาหลายวันแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ชนกันอยู่ที่00กับ11แล้วก็77สำหรับ77นี่คือเด่นมัดรวมเด่นน้อยมัดรวมชนจ้ะ ส่วน00 11นี่คือน้อยเฉพาะกิจกับน้อยปกติชนกันอยู่ที่11 00รอบเฉพาะกิจกับรอบ VP แล้วก็ปกติชนกันอยู่ที่000สำหรับเลขเบิ้ล ตามนี้เลย ฮานอยมัดรวมของเราจะเด่นไปที่48วิ่งรูดจ้ะ โอ้เมื่อวานได้0กับ8มื้อนี้ได้4กับ8จ้ะหา8สียังอยู่หรือบ่อันนี้รอรุ่นจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบจังได้ก็คอยตามเนาะจังคอยตามเนาะ46 47 48 48ชุดเด่น49จ้ะ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่80 81 82 83เบิ้ล00 11 77เบิ้ลเลขเด่น น้อยมัดรวมชนขอเอา เดี๋ยวเด้อจ้ะแอดจอยขอ00ละกันจ้ะพอ00นี่คือชนกัน3น้อยเลยเนาะ เฉพาะกิจปกติ VIP ชนกันอยู่ที่00ตอง0เลย สำหรับตัวกันจ้า สำหรับชุดกันของแอดจอยนี่คือเด่น70ขอเอา71 70 เดี๋ยวเด้อจ้ะ บ่แม่น 71 70 73นึกว่าเบิ่งแนวทาง ผิด 30ถูกต้อง สำหรับ3ตัวบนจะ148 028 070 113สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่113เมื่อนี้ได้ ชน ตามด้วย028กัน71กับ70 82 83เบิ้ล00 4 7 4 6โอเคสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่เก่าแนวทางคือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า